สวัสดีมวลชนมวลมหาประชาสปอร์ทุกคนกันด้วยนะสำหรับวันนี้ผมก็ตระหนักได้แล้วว่าสันติไม่ใช่ทางออกแน่นอนนะดังนั้นวันนี้เนี่ยผมจะก่อสงครามไว้แต่ว่าก่อนที่จะไปก่อสงครามกันเนี่ยผมจะต้องทำให้ประชาชนในดาวเคราะห์ของผมเนี่ยกลายเป็นทาสก่อนใช้งานมันให้หนักๆนะให้มันเนี่ยเร่งผลิตเครื่องเทศนะสังเกตในแมปได้เลยนะมันจะมีบางอันที่ทำงานประมาณเท่าไหร่นะบางที่แม่งก็ไม่ได้ทำงานนะอ่ะอย่างตรงเนี้ยผมก็ไปเลยเฮ้ยที่เมืองนี้เนี่ยพวกแกยังไม่ได้เป็นทาสสินะฉันจะโยนงานให้แกจากนี้ไปหาเงินให้ฉันเยอะๆล่ะบ้าจริงมีไคจูอยู่รอบเมืองการที่ตัวผมเนี่ยมีเงินเยอะๆมันส่งผลดีกับตัวผมด้วยเพราะว่าการค้าขายตรงเนี้ยผมจะต้องมาซื้อของเพื่อที่แบบจะไปขยายอาณานิคมซื้ออาวุธเพื่อแบบไปก่อสงครามอะไรประมาณนี้ซึ่งเครื่องเทศที่ผมหามาได้เนี่ยที่ชาวเมืองผลิตเนี่ยผมก็ต้องเอามาขายนะแล้วก็มาที่ภารกิจนะผมเนี่ยอยากจะขยายจักรวรรดิโดยการทำสงครามจัดไปไปเลยไหมไม่อ่านนะเอาแค่แบบคร่าวๆพอรู้แหละว่ามีสงครามแน่นอนนะคืนไปเนื้อเรื่องเยอะเกินนะภารกิจนี้จะทำให้ผมได้มา สองหมื่น นะเอามาติดตั้งอาวุธให้ตัวเองแล้วแหละจากนี้ไปอยู่ในระบบดาววันดัสคิวปิดหกนะอยู่ตรงไหนวะเหนื่อยเหลือเกินในการตามหาเนี่ยมันนำทางมานะแล้วก็ลงไปมีคนติดต่อเข้ามาวะจงฟังซะพวกเรามีอำนาจอันเปี่ยมล้นเอ้ยดีเจ้ากระเบ่งเหลือเกินนะแน่จริงก็มาตบกับข้าเลยสิเอาจัดไปตอนนี้ยังไม่ได้โกรธกันเพราะว่าผมเนี่ยยังไม่ได้โจมตีเขาไว้แค่แบบมาทำปากดีไว้เฉยๆเรียกโจรสลัดมาเลยเป็น skill ของผมนะมันเป็นแค่ skill ชักชวนโจรสลัดให้มาที่ดาวเคราะห์ดวงนี้เว้ยผมยังไม่ได้ลงมือทำอะไรทั้งสิ้นนะอาวุธแม่งก็ยังกระจอกกระจอกอยู่เลยยิงป้อมปืนไปไม่รู้นะว่าจะไหวหรือเปล่าไม่ไหวเดี๋ยวก็ค่อยหนี โดนยิงแล้วไงอ๋อผมจะต้องแบบเอาเลเซอร์ยิงฐานใหญ่มันเว้ยซึ่งบอกเลยว่าสู้ไม่ไหวว่ะทุกคนในเมื่อตอนนี้ผมยังก่อสงครามไม่ไหวนะเพราะว่าอาวุธผมเนี่ยยังแบบเป็นกากๆอยู่นะดังนั้นผมเนี่ยก็จะทำการแบบไปพัฒนาอาณานิคมที่ผมมีอยู่ก่อนนะซึ่งอาณานิคมของผมเนี่ยมันก็จะเป็นสีฟ้าเนาะฟิเรียสเฟเลียนะลงมาที่ดาวเคราะห์ดวงนี้เหมือนว่าจะมีอาณานิคมที่ผมแบบเคยตั้งไว้อยู่หรือเปล่าวะมีสิคลิกใน map แล้วไปเลยนะใช้เครื่องกำเนิดบรรยากาศไปก่อนปึ้งประมาณนี้นะเสร็จแล้วก็ทำการแบบตกแต่งดาวเคราะห์นิดนึงนะยิงไปเปลี่ยนสีผมก็จะต้องรีบวางลงไปเลยสังเกตตรงเนี้ยมันบอกว่าให้ใส่อะไรต่อไปก็คือพืชขนาดกลางหรือว่าตรงนี้ก็ได้อันนี้เนาะแล้วก็ปล่อยลงไปนะอ่าเรียบร้อยนะพอความเหมาะสมได้ที่แล้วเนี่ยก็จะสามารถสร้างอาณานิคมได้นะซึ่งตอนนี้ผมไม่มีเงินไงทุกคนกูจะมาสร้างเพื่ออะไรวะเนี่ยคือตอนนี้บอกเลยว่าเงินไม่พอนะผมว่าผมจะต้องมารับภารกิจอื่นก่อนจักรวรรดินี้มันเป็นศัตรูกับผมไม่ใช่เหรอวะ เอ่อภารกิจโอเครีบออกไปเลยต่อให้เป็นศัตรูกันแต่ว่าก็ยังรับภารกิจได้อยู่นะเออผมว่าตอนแรกอ่ะควรจะเก็บภารกิจหาเงินก่อนเว้ยพอได้เงินมาเยอะๆแล้วก็ไปพัฒนาอาณานิคมเสร็จแล้วเนี่ยก็ค่อยซื้ออาวุธแล้วก็ไปยึดดาวอื่นจบ เจอแล้วโอ้โหอยู่ตรงนี้เองใกล้ๆนะยิ่งเรดาร์เสียงดังเนี่ยแสดงว่ามันยิ่งอยู่ใกล้เว้ย อ้าวเรียบร้อยแล้วเหรอเร็วจังวะมาส่งแล้วจ้าแต่ว่าไม่ลงไปที่ดาวนะ เอ้ยไอ้ลงมาทำไมวะเนี่ยเอ้าเงินเงินเงินฉันจะกินสเต็ก เสร็จแล้วก็ไปที่ดาวเคราะห์สีส้มนะมันจะมีไอ้พวกพริกอะไรไม่รู้ว่าจำไม่ได้วะมันคือจักรวรรดิอิกพริกนะไปเลยเอาภารกิจนะรับภารกิจรัวๆไม่ต้องอ่านละ รับเรียบร้อยนะแล้วกลับขึ้นไปค้นหาตุ๊กตาคนแคะอันล้ำค่า เรียบร้อยนะ ได้เงินมาเรียบร้อยนะเสร็จแล้วก็มามาที่บ้านนะเติมพลังงานให้ด่วนนี่ไงแล้วเมื่อกี้ผมเก็บม้วนคัมภีร์ได้นะขายไป สี่หมื่นห้าพัน นะอันนี้ก็ขายเลยเอาให้หมดนะตอนนี้มีอยู่หนึ่งแสนนะ โอ้โหทำภารกิจนี้มันดีจริงๆนะตอนนี้ก็เดินทางมาได้ระดับหนึ่งแล้วนะผมคิดว่านะคลิปสปอร์น่าจะจบที่คลิปนะผมคงไม่เก็บแบบให้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกผมคิดว่าเก็บให้เต็มเกรดทุกอย่างก็พอละ มีการส่งสัญญาณมานะคือว่างบประมาณของดาวเราที่คุณทำการค้าขายเนี่ยมันแบบว่าขาดดุลนะเอาเป็นว่าคุณน่ะจะต้องมาติดต่อขอซื้อดาวของเรานะสงครามไม่ต้องนะใช้ระบบเศรษฐกิจในการยึด ใช้เงินซื้อนี่บอกเลยว่ายากจริงๆนะสำหรับตอนนี้เนี่ยผมมีพันธมิตรแล้วนะเพราะว่าผมไม่สามารถไปตีจักรวรรดิอื่นได้นะด้วยตัวคนเดียวนี่มันลำบากเกินไปนะดังนั้นผมจะให้พวกอิกพิกเนี่ยช่วยนะเขาจะช่วยนะแต่ว่าจะต้องให้เงินเขาห้าหมื่นสอง ถึงแม้ว่าผมจะให้เขามาช่วยโจมตีไม่ได้แต่ว่าเขาก็ส่งยานพันธมิตรมาให้ผมหนึ่งลำนะอ่าศัตรูมันสนใจผมอยู่แล้วเว้ยแล้วทีนี้ผมก็มีพันธมิตรคอยช่วยยิงบ้าด่ะพันธมิตรผมแตกเร็วจังวะอีกทีเดียวอีกทีเดียวทีเดียวเรียบร้อยนะ โอ้ my god ทำลายบ้านเขาก่อน เออ พอจัดการศัตรูเรียบร้อยนะก็เหลือแค่ป้อม โอ้ยึดเสร็จเรียบร้อยยึดหรือเปล่าเนี่ยไม่น่าจะเรียกว่ายึดนะน่าจะเรียกแบบทำลายล้างเมืองเขา อุ้ยได้มา สองหมื่นสามพัน นะนี่ไง ยานเขาที่พังนี่แหละมันจะให้เงินผมจะมีภารกิจค้างคือภารกิจการกำจัดทุกเมืองของจักรวรรดิชิปปี้นะพลาดอย่างแรงนะเพราะว่าผมเนี่ยปล่อยให้มันเติบโตนะแล้วผมว่าไม่สามารถเอาชนะมันได้นะแล้วก็ตรงริมขอบเนี่ยมันจะมีดาวเคราะห์ที่แบบเออผมชนะมาแล้วทางเศรษฐกิจนะแต่ว่าผมไม่มีเงินซื้อซึ่งผมเนี่ยจะขอให้อิกพิกเนี่ยช่วยโจมตีจักรวรรดิที่เป็นศัตรูกับผมโดยที่ผมเนี่ยจะจ่ายเงิน ห้าหมื่นสองพัน กาแล็กซี่นะสายพันธมิตรเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มๆนะผมว่าไม่ต้องเข้าไปเลยนะเว้ย คือผมให้พันธมิตรผมมาไปโจมตีอ่ะโคตรเถื่อนเป็นของพันธมิตรผมเรียบร้อยนะ ตอนแรกเนี่ยยังเป็นของไอ้จักรวรรดิที่เป็นศัตรูผมอยู่เลยเนี่ยผมน่าจะต้องทำลายดาวเคราะห์ดวงนี้เว้ย โอ้ my god เริ่มเบื่อแล้วนะเนี่ยคือจะพูดว่าไงเดียมันเบื่อภารกิจอะมันต้องแบบไปตามแบบเก็บพืชเก็บอะไรอย่างเงี้ย นานี่สงครามจบแล้วนะเอ่อจ่ายเงินไปแสนกว่าให้สงครามมันจบเว้ยคือมันไม่ไหวอะมันเดินทางยากจริงๆคือเดี๋ยวผมอะจะเอามันเข้าเป็นพวกดีกว่ามีภารกิจให้ทำไหมจ้าอยากได้ภารกิจจ้าแปดหมื่นเลยเหรอเมื่อกี้อะไรอะหุบเขาช็อกโกแลตเอายิงไป What นี่ไงตัวสุดท้ายตายไปซะ เรียบร้อยนะผมได้เป็นพันธมิตรกับจักรวรรดิชิปปี้แล้วนะ ทำไปแค่สองภารกิจเองจะมีเงินอยู่ที่ สามแสนกว่านะแล้วผมค้นพบวิธีการหาเงินแบบโคตรง่ายนะไม่ต้องรับภารกิจเลยง่ายๆเลยคือแต่ละดาวเนี่ยมันจะมีการรับซื้อแล้วก็ขายออกสินค้าราคาแตกต่างกันเราก็อาศัยช่องว่างตรงเนี้ยเออในการหาเงินเว้ย เอ่อที่ดาวเคราะห์ดวงนี้จะมีเครื่องเทศสีม่วง เราก็ซื้อมาสามเลยที่ดาวเคราะห์ที่แล้วผมน่าจะซื้อมาประมาณ สามหมื่น แต่ว่าพอขายออกผมได้ หกหมื่น เว้ย ให้ย่า สามแสนห้านะแค่มีเงินทุนก็รวยขึ้นละ เนี่ยอันเนี้ย สี่พันห้าร้อย ซื้อเบ็ดเสร็จ หมื่นสามพัน นะจาก หมื่นสามพัน ได้ เจ็ดหมื่น อะกำไรกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยนี่มันวัยรุ่นเครื่องเทศชัดๆเล่นสายพ่อค้าเนี่ยโคตรรวยนะแป๊บเดียวเนี่ยผมมีสองล้านหกแล้วอะเดี๋ยวเรามาซื้อของกันดีกว่ามาซื้ออาวุธไปโจมตีชาวบ้านนะขีปนาวุธจัดไปเดี๋ยวเราไปลองก่อสงครามกันดูดีกว่าเมืองสุดท้ายนะปึ้ง อึ้ง อึ้ง เรียบร้อยนะยึดดาวเคราะห์สำเร็จนะแล้วดูเหมือนว่ามันจะเป็นบ้านผมหรือเปล่าเป็นประชาชนของผมด้วยนะแต่ว่ามันยังมีแบบไอ้พวกกบฏนะยังไม่ยอมแพ้โดยสมบูรณ์นะ ต้องมาจัดการมันให้สิ้นซากเนี่ย เออดอกเดียวรู้เรื่องนะสายพ่อค้านี่มันดีจริงๆอันนี้อาจจะเป็นเนื้อเรื่องหลักนะหากล็อกให้เจอว่ากันว่ามันครอบครองใกล้ใจกลางกาแล็กซี่เมื่อพบแล้วให้กลับมารายงานที่ศูนย์โอเคซึ่งการจะไปหาเจ้ากล็อกเนี่ยเราจะต้องข้ามรูหนอนนะเงินผมคงไม่หาแล้วแหละเพราะว่าตอนนี้ของที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ ค่อนข้างเป็นของดีระดับหนึ่งแล้วนะไม่ว่าจะเป็นปืนลูกระเบิดอะไรต่างๆนานานะผมว่าเพียงพอในการสู้รบอะ ซี วี เอ็น สี่ สอง สาม สี่ สาม วี นี่ไงจักรวรรดิเดอะก๊อกนะ น่าจะเป็นบอสนะเออสวัสดีครับคุณก๊อกคือว่าผมมาอย่างเป็นมิตรเจ้าจะยังได้ใช้ชีวิตสงบสุขจนกว่าเราจะสั่งให้เจ้าไปทำสงครามร่วมกับศัตรูของเราไป โหแต่ละดาวเคราะห์มีแค่เมืองเมืองเดียว บังอาจเหลือเกินจะมาเป็นเจ้าปกครองจักรวาลเนี่ยไอ้พวกกระจอกเอาไปบึ้มบึ้มคือลือตุ้มตุ้ม เรียบร้อยดาวเคราะห์ที่มันควบคุมแม่งเยอะจริงวะ เน้นปริมาณไม่เน้นคุณภาพสำหรับเป้าหมายของผมเนี่ยคือจุดศูนย์กลางกาแล็กซี่นะ ซึ่งผมจะต้องฝ่าไอ้พวกก๊อกพวกนี้ไปนะ ซึ่งเอาจริงค่อนข้างยากนะ ไป ค่อยๆกำจัดมันไปทีละส่วนอะเพราะว่าไอ้พวกก๊อกเนี่ยมันค่อนข้างกระจอกมันมีดีแค่จำนวนเว้ย เนี่ยคือบ้านมันอะแค่เนี้ยจบเรียบร้อยแต่ว่ายานรบพวกมันน่ะเยอะมากคือยิ่งเข้าใกล้แบบใจกลางกาแล็กซี่เท่าไหร่อ่ะมันค่อนข้างจะหนืดเว้ยมันบินไม่ค่อยออกสิ่งที่ผมจะทำต่อไปก็คือการมาล้มไอ้พวกกรอกพวกนี้นะที่อาณานิคมที่เมืองเนี้ยพอล้มมันได้แล้วเดี๋ยวผมก็จะตั้งเป็นอาณานิคมของผมเองเว้ยแล้วทีเนี้ยผมก็จะได้แบบเออมีการแบบ เออซื้อเลือดเติมเอง ตั้งอาณานิคมเรียบร้อยนะก็ทำไปประมาณแบบนี้เรื่อยๆเดี๋ยวก็จะเข้าสู่จุดศูนย์กลางกาแล็กซี่ได้เองคือมันอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าถึงแน่นอนนะแล้วก็สิ่งที่จะต้องมีเยอะๆก็คือเลือดนะคือแบบไอ้พวกนี้มันโจมตีเราตลอดเวลาอยู่แล้วสวนไม่ได้ด้วยนะตอนที่แบบบินอยู่อะ จะสวนมันได้ก็คือแบบในกรณีที่อยู่ในดาวเคราะห์เท่านั้นนะดาวเคราะห์ดวงนี้ไม่ค่อยโหดเลยนะมีแค่สองเมืองเท่านั้นนะอันนี้คือดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้กับใจกลางกาแล็กซี่นะไอ้พวกก๊อกแม่งเอาจริงกระจอกบอกเลยว่าเมืองมันกระจอกมากนะ มันมีดีที่แบบมันจำนวนเยอะแล้วก็มียานที่เยอะเท่านั้นแหละโอเคเรียบร้อยเราไปลุยใจกลางกาแล็กซี่กันเลยดีกว่าสวัสดีสหายคุณได้เดินทางมาไกลแสนไกลและฟันฝ่าอุปสรรคมามากมายระหว่างทางคุณได้พบกับสิ่งมีชีวิตต่างๆมากมายหลากหลายแต่น้อยนักที่จะมีใครมาถึงยังที่แห่งนี้ได้ความพยายามของคุณช่างยิ่งใหญ่เหลือเกินเออกูเล่นมานานมากกว่าจะถึงตรงเนี้ยคุณได้พิสูจน์แล้วว่าคุณคู่ควรกับก้าวต่อไปอีกระดับหนึ่งของการดำรงอยู่จักรวาลที่คุณอยู่อาศัยเป็นเพียงแค่หนึ่งในบรรดาจักรวาลมากมายมหาศาลที่ถึงแม้ว่าคุณจะมองไม่เห็นแต่ก็เชื่อมต่อถึงกันผลงานต่างๆที่คุณได้สร้างนั้นได้กระจายไปยังจักรวาลต่างๆมากมายที่มองไม่เห็นเหมือนกับที่พวกมันแฝงตัวเข้ามาอยู่ในจักรวาลของคุณไงล่ะถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะมาเป็นพวกเดียวกันว่า <laughs> ล้อเล่นนะมันไม่ได้น่ากลัวอย่างนั้นหรอกเอา จะบ้าหรอโคตรยาวเลย เราชื่อสตีฟคุณจะได้รับมอบพลังพลังที่จะสร้างและเผยแพร่ชีวิตและความเข้าใจและปัญญาให้ไปทั่วจักรวาลนี้จงใช้พลังนี้อย่างมีสติ ใช้พลังนี้เพื่อวันหนึ่งเราจะได้กลายเป็นหนึ่งเดียวกันฉันหมายถึงในการเปรียบเปยนะและสิ่งสุดท้ายแล้วก็จะมา ตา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 ยาวเกินที่เกียจอ่านอ่านกันเองนะทุกคน น่านี่ กลับมาที่จุดเดิมนี่หว่าโอเคเหมือนว่าจะเข้าไปซ้ำไม่ได้นะ ไม้เท้าแห่งชีวิตเนี่ยมันจะทำให้แบบเออทุกอย่างมันครบเลยอ่ะไม่ว่าจะเป็นพืชพันธุ์ชั้นบรรยากาศครบเลยทำให้ผมเนี่ยสามารถสร้างอาณานิคมได้ทันทีมาลองใช้ระเบิดดาวเคราะห์ดู ยิงไปแล้วนะตูมไปแล้วนะ โอ้โห นี่สินะดาราล่วงโรยขอบคุณทุกคนนะที่รับชมซีรีส์นี้มาจนจบเลยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม